สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากให้กินครับผม วันนี้ผมจารย์หลอดพาลุยกับแก้วกับสิไป อุดต่อมาเลี้ยงครับผม พอไว้วังเว้นนี่ครับ แก้วเพิ่นกำลังเตรียมการอยู่ครับ
กำลังจัดกำลังจัด
มีสำลีเนี่ยครับ สิไปอุดน้ำมันครับผม ท่านผู้ชม
น้ำมันบ่ได้อันตราย
กำลังเตรียมการครับผม ยังได้กะรอลุ้นรอชมไปนำกันเด้อครับ ลุยกันเลยครับ ครับผมกำลังเดินทางครับ กับนักแก้วครับผมสองคนครับ พรานเบมันไปเฮ็ดงานครับบ่ว่างพรานเบก็ได้ ฤดูนี้ก็ล่าต่อเนาะครับนักแก้วแม่นบ่ครับ ล่าต่อ การพรานเบครับนะ พรานเบทำงานครับผม ลงมาให้หน้าครับ นักแก้วเพิ่นพ่อของเว้นนี่ครับ จักสีห้างหน่อยห้างใหญ่ครับผมท่านผู้ชม รอลุ้นรอชมมึงครับผม
กำลังฮอดกำลังฮอดกำลังฮอด
กำลังสีหอดครับผมหอดแล้วครับผมท่านผู้ชม นะครับโอ้ยห้างใหญ่เติบครับผม ทำหัวนี่นะครับผม ครับท่านผู้ชม งามเลยครับ ไปเอาเพิ่นอยู่ทางพุ่นครับ กำลังงามๆเลย ในการเลยครับทำเนี่ย เอาไปหอย
ไฟก่อนได้
แต่งทางก่อนครับผม แก้วเพิ่นแต่งทางครับ แปลงทางเข้าไปอุดครับผม ต้องระมัดระวังครับผมท่านผู้ชม ลอกเลียนแบบก็บ่ได้ครับผมอันตรายครับผม ผมบ่แม่นมืออาชีพครับผม ครับเอาน้ำมันครับ
อุดน้ำมันเพื่อความปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน ดีไฟลงก่อนนะ ปิดไฟไว้สักวันต้น
ติดแล้วครับ เดี๋ยวกับไฟโทรศัพท์
ไฟโทรศัพท์
ครับ ครับกำลังสีอุดครับผม
ตัวนี้เนาะพอดีเนาะ
ครับ
ตัวนี้สิหน่อยโพด
ครับอุดแล้วครับผมท่านผู้ชม แม่แต่คุณวันวันเลยครับ
มันสูงกระเทินทำเลย
เทือน
คนแขนสั่น
ครับ เสียงแม่วัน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 เลยครับ
โอยผากดังๆนี้ บักหลาน
เสียงบ่มีเสียงบ่ดังคือพานเบพานเบมันเสียงดังนะพานเบ
ท่านเบกิตะโทรหาบ่รับ
<laughs>
มึงแน่นี่เห็นบ่ มันบินแบบ
บินแห้งเลย
เฮ้ยเจ้าเป็นตาย้านคือหยังนี่
วัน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 เลยครับ
มันสูงกระเทินเลยนี่
No.
ข้างนอกจะเป็นเรื่องในร้านเลย
เครื่องกำลังเงียบ
คุณนะ
ยังบินอยู่เลย แม่ร้ายคือว่าแล้ว
เอาเสียงเราครับใจเย็นเอาแบบใจดีด้วย
ครับผม เอาแบบใจเย็นๆครับ ใจห่อนบ่ได้เฮ็ดนำนี่
ใจห่อนบ่ได้เลยครับ
อันตราย
อันตรายเอาไฟไว้ก่อนคือเขาว่าอย่างนี้
ครับ
ผู้บ่าวมันเมามวนอยู่เนาะเนาะแต่มาเห็ดมันบ่มวนได้เหรอ
เคยเฮ็ดดูๆก็ยังสั่นนะเนี่ย
โอ้ยสั่นคือเก่ายังวะหน้านี่เฮ็ดมาจากเท่าไรปียังสั่นคือเก่า
<laughs> ครับ
มันโยกโยกโยกของแนวหยานเนาะครับเนาะตัวบ่
ครับ แม่นแล้วครับ ตัดครับผมท่านผู้ชม แป๊บเรียบร้อย
เอากระดาษเข้าไป เอาจัดมันใหม่
กำลังซ้ำหัวพอดีเนาะ
อาหารผีไว้
ครับ
ดีเด้อ คือปึงหมดวะ
จังหวะ เปลี่ยนสำลีครับผมท่านผู้ชม
อู้ยังโกกากโกกากอยู่นะครับ โกกากกระยางเนาะ
ครับ เปลี่ยนใส่สำลีบัวอุดบัวใส่น้ำมันครับผม โอ้ยมือก็อยากสั่นๆคือกัน
ใส่ถุงหัน ใส่ถุงเก่าอันนี้ อันมืดเนี่ยไฟสีเกียงมาใส่เด่น เมื่อชันจะขับรถ
<laughs> มาครับ เอาไปหอยครับผม ไปหอยเครื่องเฮือนครับผมท่านผู้ชม
เสื้อผ้านะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหอย <coughs> หามของเครือเด้อนะแก้วเด้อ <laughs>
ของเชื่อเป็นเรื่องได้แล้ว
ของเครือเป็นเรื่อง
เดี๋ยวเอาถุงใส่เมื่อคือมือหนังเนาะ
<laughs>
มือหน้ามาผู้เดียว
ครับ
งามบ่งามบ่ ให้กำลังงามเลย
ครับผมถึงที่แล้วครับ ถึงที่สิมัดแล้วครับผมท่านผู้ชม ที่หอยแล้วครับ หอดมองแล้วครับ
เสือบ่เป็นตะหมัด น้ำมายืดจับให้ลูก ยืดไปทางนั้น เอาไว้ดีเด้อ
ครับ
เออซ้ำนั่นแหละ มาหมัดก็ยังสั่นอยู่ คนหมักสั่นดีๆ ซ้ำ ได้เลยบัดนี้ เอาสองห่อ ต้องไปมัดทางนั้น
ขนาดนี้ก็ยังสั่น
อันไหนผู้เจ้าก็ยังสั่นนั่นเนาะ ขนาดหูเลยว่ามันหลับแล้วก็ยังสั่นอยู่คือเก่าอย่างเฮายังว่าก็เชิญสิดิบๆเนาะครับเนาะ
ครับ เนียนเลยครับ
หวานบ่ได้เฮานะ
หาได้อยู่บ่ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เอามาไว้ครับ ครับ ฮังหนึ่งครับผมท่านผู้ชม ครับ อีกฮังหนึ่งครับผม อีกฮังหนึ่งครับผมท่านผู้ชม ได้มาสามฮังแล้วครับ ครับ อีกฮังหนึ่ง ประสบความสำเร็จไปอีก ครับผม อันนั้นมอง เตรียมไว้หอยอีกครับ ยังเหลืออีกหลายฮังครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังมีสามฮังครับผม ฮังส่ำกันเบิดเลยครับผมท่านผู้ชม จั่งใดก็ถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ จารย์หลอดพาลุยเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ผมกับน้าแก้วก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ